โอ้ my god อากาศสดชื่นดีจังเลย หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาหลายวันนะทุกคน ตอนนี้ โคตรเสียดายอะ แบบอัดคลิปไปแล้วโปรแกรมอัดมีปัญหาทุกคน โอเค ก่อนอื่นก็ต้องกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดโหมดฮาร์ดคอร์อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปลงเหมืองกันทุกคน โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเตรียมตัวกลับบ้านไปเอาของกันเลยดีกว่า ค่อยไม่เสียเวลาวะ กลับบ้านถูกหรือเปล่าวะเนี่ย ได้อยู่แล้วน่าจะต้องจับทางได้แล้วไม่ได้เล่นสามวันเคียวเคียวโอ้เสียวตกชิบหาย ดาบเหล็กโลโอเคไฟเรามีพร้อมเรา อาหารมีแค่สิบเองว่ะ เราต้องเอาอาหารไปให้เยอะกว่านี้เว้ย ไปทางไหนวะเนี่ย เหมือนจะจำทางไม่ได้ หยอกหยอกจำได้อยู่เป็นช่างได้ ไม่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 หลงทางแล้วเนี่ย อันนี้คือหลงทางของจริงทุกคน ผมว่ามันไม่ไกลขนาดนี้นะ เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยเฮียกูมาโผล่ไหนวะเนี่ย อันนี้คือหลงทางของจริงอะไอเนี่ย ใช่หรือเปล่า ดูดิ โอ้ยนี่ไง ไอ้นี่ก็อยู่เหมือนเดิมอะ ลอยฟ้าอยู่อย่างนั้นอะ มันไม่ใช่บั๊กนะทุกคน มันเป็นลอยฟ้าแล้วข้างหลังนี้เป็นทะเลแบบกว้างไปเลยอะ โอเค เราต้องล่าปลาแซลมอนด้วย เอาอาหารลงถ้ำไปเยอะๆเว้ยคือตรงไหนปะ กินปลาในน้ำเอาดิโอเค ใช้ได้ใช้ได้ อะไรเย้เรามาถึงบ้านเราแล้วเว้ย หลังจากที่เราไปสร้างบ้านใหม่อยู่ตรงนู้น เข้าบ้านเลย คิดถึงบ้านมาก อืม เมาส์ก็ชอบคลิกไม่ติด ไม่รู้เป็นไร เราต้องเตรียม ที่ขุดเหล็กเหล็กเหล็กเราเผาไว้อุ้ยได้อยู่ ที่ขุดเหล็กเอาไปแค่อันเดียวก็พอไม่ตามจริงหรอก เพราะว่าเราจะใช้ขุดเพชรขุดทองขุดอย่างอื่นใช้แค่อันเดียวพอ ประหยัดงบไว้ก่อน ที่เหลือก็เป็นที่ขุดหินนะ อืมเอาหินเอาหินนิดนึง ทำที่ขุดหินสองอันใช้ได้อยู่ เหล็กก็เก็บไว้นี่แหละเอาหินไปด้วยนิดหน่อย ไฟพอหรือเปล่าวะ ไม่พอก็ต้องพออะ ไม่พอก็ต้องพอ ครับไฟครับทอสโอเคหกสิบสี่กับอีกสี่โอเคได้อยู่ ตอนนี้เราต้องไป หาไอ้นี่ก่อนวะ หาปลา เราต้องเอาลงไปด้วยนิดนึงเผื่อได้ครับของข้างล่างเว้ย โอเค ปลามาเผาปลามาเผา ปลาแถวนี้น่าจะ สูญพันธุ์ไปแล้วนะ หลังจากที่เรามาฆ่าไป แถวนี้มีหรือเปล่าเออมันไม่น่ามีวะทุกคนแต่ปลาหมึกอะเอาไหมเฮ้ยนี่ไง สองตัวกูก็เอาวะ โอเค นี่เป็นฝูงเลยเมื่อกี้ว่ายน้ำไปทำไมไม่เห็นวะ ฝูงหาเลยมีแค่สามตัวเอง เฮ้ยนู่นนู่นข้างล่างเห็นอยู่ โอเคลอยน้ำ เอ๊ะ แล้วมันไม่ลอยขึ้นมาด้วยนะลอยช้ามากอะ เรามาแล้วเราคือตัวที่กินนาย ปลาแซลมอน ปุ๊บขึ้นหายใจ ไปเดี๋ยวเราเอาปลาไปเผากันทุกคน ปลาปลาปลาไปเผากัน เลย เรามีถ่านอยู่เนาะเมื่อกี้ ถ่านใส่เผาปลาโอเคเราหลังจากนี้เราก็รอเผาปลาไปนะทุกคน ก็น่าจะเดี๋ยวผมไปตัดไม้นิดๆหน่อยๆป่ะ เผื่อได้ใช้ข้างล่าง แต่ไม้อยู่นี่ก็ เหลืออยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมไปตัดไม้รอทุกคนก็จังหวะนี้ก็ ฟังเพลงยาวๆไปนะทุกคนคูณแปดไปเลยครับผม โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไป ลงละ ลงสู่เหมืองได้เลยทุกคนค่ำพอดี ไม่สนใจ ไปอย่างเดียว ครับจังหวะนี้ ไปยายายาออกไป อืมตรงนี้เราต้องปิดเนาะ ไปขุดไฟตรงนี้ออกทำไมไปนู่นไป เอ้า พักไปเลย โอเค เดี๋ยวลง เหมืองกันข้างล่างกันทุกคน เป็นถ้ำน้ำโอเค ไม่น่ามีอะไร นี่ก็ที่ที่เราเอา เอาหินไก่ปีที่แล้วโอเคเดี๋ยวตัดลงไปเจอกันข้างล่างเลยครับผม โอเค ตรงนี้เป็นเหมืองเราต้องลงแล้วเว้ยไม่ลงไม่ได้แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาเก็บเหล็กกันก่อนเลยอันดับแรก ไม่รู้ว่าจะเจอเพชรหรือเปล่านะ อี พี นี้ เดี๋ยวเราต้องหาเหล็กขึ้นไปใช้ข้างบน ตรงนี้มันจะถล่มนะเนี่ยดูทรงแล้ว เราต้องไปฝั่งนู้น ฝั่งนี้ตอนนั้นลงมานี่ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเจอแบบ เคลียร์ มีอะไรหรือเปล่า ข้างล่างเต็มเลยวะ ถ้าเราไม่ลงเราก็ไม่ได้อะไรอ่ะ โอ้โห หนึ่งสองสามสามตัว สี่ตัว โอ้ my god เราต้องทำทางแบบล่อมันมาว่ะถ้าจะเราเจอสเกลนี่ผมไม่สู้นะผมบอกเลย ถ้าสู้เนี่ยสู้ไปก็เรียบร้อยอะ อะไรเข้าหลังนะ เดี๋ยวหาทางขุดลงก่อนทุกคน มันมันต้องขุดลงอะแล้วก็วางบล็อก กันไว้หนึ่งบล็อกแล้วก็ไม่ไม่ไม่ให้มันไอเนี่ย มันมาตีเราได้เราก็ยืนตีมันฟรีแล้วเราค่อยออกไปไปห้ามตัดผ่านเนาะมันเป็นช่องไม่ให้เราลง เอาดิ ผมก็ขุดอะ ผมไม่สนอะไรอะผมก็ขุดอะ เจอใหญ่ๆ จริงด้วยมันเป็นถ้ำไปฝั่งนี้เว้ย ขุดดูดิ มีวิธีลง ไปแล้วก็ค่อยๆถากลงไป นี่นี่เราต้องลงแบบนี้ <laughs> คือวิธี ของ คนที่ไม่สู้ <laughs> อ่าโอเคเราก็ไปฝั่งนี้ครับ ปึ๊บ สเกลิตันมายิงอัดเรียบร้อย นี่เราก็ปิดไปแล้วก็ปักท็อต ได้ยังไงครับ มันเป็นสูตร อืมตรงนี้ต้องวาง ปิดหน่อยโอเค เกะกะเฮีย ตกใจ ซอมบี้เด็กมา ซอมบี้เด็กมา พร้อมนะทุกคน มันหนีป่ะ เฮ้ย มาดิ เนี่ยเราพร้อมสู้แล้วเนี่ย แมน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเยอะด้วยมาเยอะด้วย เดี๋ยวทำที่ก่อน โอ้ย มองไม่เห็น เราต้อง ฟังดีๆหน่อยบล็อก อันตรายนี่ มาเลยครับมาเลยผมพร้อมปะทะครับจังหวะนี้ เราขอวางอะไรที่มัน เฮีย เฮียขึ้นก่อนขึ้นก่อน เฮียพูดไม่ออกเลยเมื่อกี้เกือบตาย ขึ้นมาก่อน โอ้โหแล้วซอมบี้เด็กมาตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะโดน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแตกอ่ะอู้เรามีแค่เสื้อว่ะ เด็กเราเหลืออยู่บ้านเราน่าจะทำเกาะมาอีกว่ะ หมดยังถามแค่นี้แหละ หมดไม่หมดเราจะวิ่งแล้ว เราจะวิ่งแล้ว ไม่เมื่อกี้ว่าจะวางเออวางอันนี้ไว้ จุดเด่นไว้ อย่าตกใจ ชีวิตลูกผู้ชาย จะรอดหรือจะร่วงมาดูกันครับ อี พี นี้ เดี๋ยวนะ creeper เข้าหลัง ผมต้องเคลียร์ creeper แถวนี้ก่อนวะ โอ้โหแล้วเจอ skeleton Skeleton นี่ตัวอันตรายเลยทุกคนเดี๋ยวผมต้องปักไฟแถวนี้ก่อน ไม่ให้มอนมันเกิดข้างหน้าเว้ย จำไว้ว่าเรามีแค่ชีวิตเดียว จงจำไว้ จำไว้ จะได้อะไร มอนตีแรงด้วยเราไม่มีเกาะ เมื่อกี้โดนลุมขึ้นไปแทงแทงแทงขึ้นไปนิดเดียวโอ้โห เกือบแตกอะ เกือบตุยแล้วไหมล่ะ เดินเคลียร์ก่อนเดี๋ยวค่อยมา ดูดิว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้มีทองว่ะ นั้นลาพีส ไม่เจอฐานเลยเหรอ อืม ไม่เจอฐานเลยเหรอ ฝั่งนี้น่าจะไปต่อยากว่ะ เราต้องกลับไปฝั่งเดิม ขอเลขก่อนนิดนึง ก่อนนิดนึงก็นิดนึงจริงเนาะ แค่ก้อนเดียว ดูดิเผื่อมี emerald จากไหน ไม่ใช่ emerald ดิ diamond สามสี่ตัวยืนตรงนั้นผมไม่สู้ครับ ผมหันหลังกลับอย่างไว ตรงนี้มีทองต้องจอง เอาไว้เผื่อจะเป็น เราได้ใช้นะ โอเค ติดตัวไว้ก็ไม่ เป็นปัญหานะ ฝั่งนี้ไปได้ปะ ไปยากว่ะ ทรงแล้ว กลับมาฝั่งเดิมเราดีกว่า เต้นชิบหายทุกคน กลัวตุยอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก กลัวตุยกลัวตุย เหล็กน่าจะจำเป็นสุดนะผมว่า ตอนนี้เหล็กเหล็กเหล็กคือเราต้องเอาชุดก่อนเหล็กให้เต็มก่อนนะเราอะ ปึ๊บปึ๊บ my gosh ผมต้องทำอะไรอย่างหนึ่งวะทุกคน ปึ๊บ มาเร็ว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  เราจะไม่รีรอ เราจะไม่รีรอ เตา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  เตา วางวางเผาเผา เผาเหล็กเผาเหล็ก เราได้ใช้ต่อยอด โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้ากลับทันไหม <laughs> คือแบบ น่าจะยากจริงว่ะทุกคน มันยิงแรงแล้วนะเกาะถ้าเกาะเรายิ่งไม่ดีด้วย อันตรายจัดนะ skeleton นะ โดนลุมยิงไม่มีโอกาสได้ตีมันคืนหรอก เชื่อผมทุกคน เราต้องรอเหล็กเท่านั้นเราเอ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 าหมวก มันจะยิงเข้าหัวเรา เรารู้ดิ วิละ พีซลาพีส กดแล้วได้เลเวล เลยเออ เคลียร์ ผมน่า ผมน่าจะใช้ขวานว่ะทุกคน ขวาน damage น่าจะดีกว่าว่ะ เราพร้อมปะท้อมาก ไอ creeper no creeper no creeper จะมาก็มา creeper ตอนนี้ creeper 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 ตายไปเอ้ยไม่ตายว่ะ ตายไป ซอมบี้มันอยู่ไกลมันยังมองเห็นผมอะ มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะมันมองเห็นผมมันอยู่อย่างไกลนะ ซอมบี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรตีกูวะตอนแรกค้างคาว โอ้โห โอ้โห เราต้องขุดหาลงไปเองว่ะทุกคนมาแบบนี้แม่งอันตรายชิบหายอะ เอาดี เอาดี กับกับกับถอยก่อน อ๋อเหล็ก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 อยู่แถวไหนมีบ้างวะ ถือพวกถืออะไรมาเต็มมาอาวุธอะ ผมว่าเราต้องขึ้นแล้ววะ เราอยู่ไม่ได้แล้ว ผมรถ เราต้องขึ้นแล้ว อีกแล้ว <laughs> มันต้องขึ้นไหม มันอยู่ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ อันตรายจัดอะ กลับได้แล้วกลับได้แล้ว โอเคทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนี่แหละ ได้มีเหล็กแล้วก็ทำหมวกไปด้วยเดี๋ยว ลงเหมืองมันเอ้ยลงถ้ำมันไม่ work กว่าเราต้องขุดลงไปหาของเอาไว้ทุกคนคือมันน่ากลัวจัดอะโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับทุกคน บ๊ายบาย